สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับ สวัสดียามเย็นวันอาทิตย์ครับ เย็นนี้ก่อนเลิกงานกลับบ้าน เลิกงานหมายถึงเลิกงานการเกษตรออกจากแปลงนะครับ ก่อนเลิกงานกลับบ้าน ผมมีประสบการณ์ อยากจะมาบอกเล่า อยากจะมาแบ่งปันเพื่อไม่ให้พี่ๆเพื่อนๆที่กำลังจะไปทำการเกษตร หรือไปทำการเกษตรแล้ว แต่ยังไม่ได้ทำเหมือนผมเนี่ย จะได้ไม่เจอปัญหาเหมือนผมนะครับ ปัญหาของผมก็คือ ตัดหญ้าให้กับส้มโอ ให้กับไม้ผล ให้กับพืชผลในแปลงเนี่ยตัดไม่ทัน เนื่องจากว่า ตัดหญ้าเนี่ยมันหนาแน่นมาก ตัดไม่ทัน ตัดไม่ทันเพราะอะไรมาดูตรงนี้ครับ ส้มโอผมปลูกระยะ8คูณ8แบบสับหว่าง จากนั้นในระหว่างกลางของส้มโอ ผมก็เอาทับทิมเมล็ดนิ่มพันแดงเจ้าพระยามาปลูกครับผม นี่ทับทิมเมล็ดนิ่มพันแดงเจ้าพระยา ที่เห็นใบเขียวๆเข้มๆนี่คือใบเถาวัลย์นะครับ ใบทับทิมแล้วก็มีเถาวัลย์คลุมเต็มไปหมด ผมปลูกส้มโอกะทับทิมคราวนี้จากนั้นในระหว่างร่องของส้มโอเนี่ยครับ ผมก็ปลูกดอกกระเจียวหวานพันเพชรน้ำผึ้ง เดี๋ยวผมถอนดอกให้ดูครับ นี่เป็นดอกที่มันแก่แล้ว นี่ครับผม ปลูกดอกกระเจียวหวานพันเพชรน้ำผึ้งปลูกขนาบไปด้านข้างของแปลงส้มโอที่เป็นระยะ 4 เมตรเนี่ย5 เมตรโทษที ขนาดของแปลงเนี่ย5 เมตร ผมปลูกดอกกระเจียวไปด้านข้างตลอดแนวทั้งสองด้านเลยครับ จากนั้นยังไม่พอ พอปลูกดอกกระเจียวไปแล้วได้ผลมาแล้วครับ ทับทิมเมล็ดนิ่มก็ได้ผลได้กินแล้วนะ ดอกกระเจียวก็ได้กินมา2 ปีแล้วครับ นี่มาต้นปี65ผมก็ให้น้องสาวน้องเขย มาปลูกพริกครับ มองเห็นไหมเอ่ยครับ มาปลูกพริก ปลูกพริกก็ปลูกระหว่างต้นของไม้ผลครับ ระหว่างต้นของส้มโอกับทับทิมส้มโอทับทิมอย่างเงี้ยครับ ปลูกพริกแน่นไปหมดเลยครับ เวลาจะมาตัดหญ้าเกษตรกรวันหยุดอย่างผมเนี่ยมีเวลาทำงานแค่วันอาทิตย์กับวันหยุดนักขัตฤกษ์เวลามาตัดหญ้าปั๊บตัดอยู่3 อาทิตย์ก็ไม่เสร็จ เพราะว่าเวลาตัดหญ้านอกจากตัดรอบๆต้นส้มโอต้นทับทิมแล้ว เวลาตัดยังต้องระวังต้นพริก และก็ระวังต้นดอกกระเจียว มันก็จะทำให้การตัดหญ้านะครับ มันใช้เวลานานใช้ความละเอียด ฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ผมอยากจะมาแนะนำพี่ๆเพื่อนๆ โดยเฉพาะท่านที่เป็นเกษตรกรวันหยุดก็คือว่า ปลูก ต้นไม้ในแปลงนะครับ อย่าปลูกแน่นมาก อย่าเอาพืช หลากหลายมากมายมาปลูกในแปลงเดียวกันที่มันแน่น มันจะทำให้เรา ตัดหญ้าลำบาก ใช้เวลาในการดูแลนาน มันไม่เหมาะสมกับวิถีชีวิตของเกษตรกรวันหยุดอย่างเรานะครับ การปลูกเยอะๆเนี่ยข้อดีคือมันมี คลังอาหารให้กินหลากหลาย แต่มันไม่เหมาะกับ คนที่มีเวลาน้อย ปลูกเยอะๆปลูกหลากหลายเนี่ยให้มันเป็นแถวเป็นแนวเป็นระเบียบแล้วก็แน่นเต็มไปหมดเนี่ยมันเหมาะสำหรับคนที่ทำการเกษตรแบบปราณีต ได้ประโยชน์ปลูกของกินได้ทุกตารางเมตรเลยครับ มีดินว่างตรงไหนปลูกไปอย่างนั้นอ่ะมันเป็นการเกษตรแบบดูแลแบบปราณีต ซึ่งมันต้องมีเวลาประคบประหงมอยู่กับแปลงเกษตรอยู่ตลอด แต่สำหรับเราคนทำงานวันธรรมดาแล้วมาทำการเกษตร เฉพาะวันหยุดเนี่ย มันไม่เหมาะ พี่ๆเพื่อนก็ ไปพิจารณาเอาเนาะอันนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากจะมาเล่ามาแบ่งปันเป็นคลิปสั้นๆ ในเย็นวันอาทิตย์วันนี้นะครับ ก็ มาเล่าเท่านี้ครับผม ถ้า ชอบก็กดไลค์กดแชร์ หรือว่าพอจะเป็นประโยชน์กับ เพื่อนๆ พี่ๆ ที่กำลังจะทำการเกษตรเพื่อจะเอาข้อมูลนี้ไปบอกไปแนะนำกันก็ผมก็ด้วยความยินดี ผมจะภูมิใจมากๆ ว่าสิ่งที่ผมทำไป สิ่งคลิปที่ผมมาถ่ายเนี่ยมันเป็นประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆผมจะดีใจมากครับ หลักๆก็คือไม่อยากจะให้ผิดพลาดเหมือนผมครับ คือทำการเกษตรอยากจะให้ทำแบบไม่เหนื่อยมาก ถ้าไม่เหนื่อยมากเราก็ต้อง เอามันพอเหมาะกับวิถีชีวิตของเรา แล้วท่านก็จะทำการเกษตรแบบสบายใจ วันนี้มาบอกเล่าเรื่องราวเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ